แรกที่จะเลิกใช้ ท่อตัน มาดูตรงนี้ครับ น้ำเต็มบ่อ นะครับ ลูกค้าพบปัญหาหน้าท่อตันนะครับ วันนี้ไฟดับนะครับประชาชื่น ไฟฟ้าตัดไฟ ถุงมือเล็กไปแล้วสงสัยจะอ้วน
ว่าย น้ำติด
โอเค เศษอะไร หญ้า หาตะขอหน่อยพอ เอาไป ยังครับยังไม่ออกหมดครับ เริ่มมีไหลแล้ว เข้ามาใกล้ๆ
เห็นอยู่ อย่าโดนหนาม
โอเค
เดี๋ยวโดนหัว ออกมาหน่อยก็
เดี๋ยวพี่บอก เริ่มลงครับเริ่มลง ก็ตอนนี้เริ่มลงแต่ไม่รู้ว่าลงออกทางด้านไหน แล้วลงไปดูที่ท่อหน้าบ้านดูซิว่า มีการลงไหมแต่ตอนนี้น้ำเริ่มไหลลง ระวังอย่าวิ่ง
ลงค่ะลงค่ะ น้ำไหลนะคะ น้ำไหลค่ะ น้ำไหล ไหล
ไหลเยอะไหม
ก็พอได้อยู่เอ๊ะค่อยๆลง
น้ำดำไหม
ไม่เยอะเท่าไหร่
โอ้ถ้าน้ำไหลกันดีกันเนาะ โคลนออกโคลนออก เมื่อกี้เห็นโคลนไหม เห็นโคลนไหม เห็นดินไหม เออ เริ่มลงแล้วครับ ข้างล่างมีท่อแตกค่อนข้างจะเยอะ อยู่นะ โอเค โคลนออกแล้ว โคลนออกแล้วที่บ่ออ่ะ
เหรอ
ได้ไปดูที่บ่อครับแอลไปดูที่บ่อ
แต่ยังไม่ไหล
เอาไปฉายไปส่องครับเอาไปฉายไปส่อง
เยอะอยู่ โอน โอนเห็นปะ
อืม มันท่อมันไม่ท่อเดียวนะมันแยกกิ่งบ้านนะมันก็เลยไม่ค่อยมีแรงดันเท่าไหร่
ค่อยๆยุบ ลงเยอะไหม ระวังระวัง ที่ออกด้านนี้แต่ของเราออกใต้ เราไม่มีท่อออกเดี๋ยวดูดิ สองซ้ำ นู่นของเราอยู่นู่น ของเราอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อ คนละรูเหรอ
ใช่ของเราอยู่นี่เลยไปหน่อย ของเราเลยไปอีกหน่อย
เอ๊ะทำไมน้ำมันมาออกรูนี้วะ
เอาโทรศัพท์มา
อืม
มันลงพื้นครับตรงนั้นไม่มีน้ำออก กดถ่ายเลยกดถ่ายแล้วนะ โอเค
ปิดไมค์เปิดไมค์นะ
ไม่ต้องกดละเดี๋ยวถ่ายเลย นู่นของเราอยู่นู่น
แสดงว่าออกตรงนี้เลย
โอเคเดี๋ยวดูดิว่าน้ำออกบ้างไหม โอเค
ไม่ได้เจาะโพรงเอง แสดงว่าออกตรงนี้เลย
โอเคเดี๋ยวดูดิว่าน้ำออกบ้างไหม โอเค
ไม่ได้เจาะโพรงเอง
นั่งลงด้านนู้น
ไหนเหรอ
นั่นนั่งไว้นั่งอย่างงี้แล้วถือไว้อย่างงี้นั่งลงเลย นั่งเลยจับกล้องไว้ โอเค
ตรงนี้นะ
ระวังนะจับมือเต็มๆนะ มืออีกอันนึงไปฉายได้ป่ะ บิดโทรศัพท์ลงไปนิดนึง อันนี้ลงไปขึ้นมาหน่อยแอลดูหน้าจอเด็แอลให้เห็นทางหน้านิดนึง
ใช่ไหม
นู่นอยู่นู่นเห็นป่ะ เห็นที่นี่ป่ะ ระวังโดน ระวังโดนมือ ไฟฉาย ไฟฉาย นะ ไม่ได้ แป๊บหนึ่งเอาหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน ตรงนั้น
ลงไปนะ
แล้วมาถ่ายดิ ค่อยๆยุบ พอก่อน
เร็วกว่าเดิม
กาแฟหน่อย น้ำหมดปิดวาล์ว ปิด พอก่อน
โอ้
ลงแล้ว ค่อยๆลงน้ำในบ้านมันเยอะมากยาวกี่เมตรอ่ะ
เนี่ย
25
หลังบ้าน
25โอ้ย30
แนวรั้ว
น้ำในท่อ 30น้ำเยอะจะดันออกไปแล้วเรื่อยๆ โอเคไหม ใครเป็นคนคิดเนี่ย ใครเป็นคนคิดเนี่ย
ทำไมทางนี้ไม่ลง
ได้นะ บางทีเรา
น้ำขวาเดินแล้วนะ ไปดูหน้า
ไปเลยไปเลยเอ๋ไปเลย
มึงเห็นเลอะเดี๋ยวค้างอีก
น้ำดันหมดแล้ว
ไม่ผมหยุดแล้ว หยุดเฉยมาดาว ดันมา ตรงนู้นไม่ออกนะออกทางนี้นะ
อ่อน
ออก
ท่วมเลยเว้ย ลงเร็วแล้ว
โอเคเรามาดูกัน หลังจากที่เจาะไปแล้วตอนนี้น้ำในบ้านเยอะมากเลยนะ ตอนนี้เป็นไง
น้ำตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่ลงตลอดครับลงตลอดเนาะ
แสดงว่าน้ำใน
โอเคน้ำในบ้านเยอะ
ข้างหลังมันดันมาเรื่อยๆ
ครับผมน้ำในบ้านข้างหลังดันมาเรื่อยๆ โอเค
ดูอีกรอบก็จบ
โอเคครับ สังเกตเห็นไหม ตอนนี้น้ำข้างล่างหมุนอยู่นะ น้ำมันหมุนอยู่ แดดมันแรง แดดมันแรง โอเค หมุนอยู่น้ำในบ้านก็ดันออกน้ำข้างนอกก็หมุนอยู่รอ
ต่อตูด Android แย่เข้าไป
ถ้าเอาไว้ฉับสวยโอเคเอานี่ นี่นะ พี่เขาไม่ข้องใจว่าน้ำยังลงอยู่เปล่านี่เห็นอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย น้ำยังลงอยู่ ไปหน้าบ้าน
โอ้ยไหล
ไปกันนี่แอบนี่มา สูงสูงลุกขึ้นมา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  ไปเข้าไป น้ำจากในบ้านออกมาเยอะ ระวังโดนมือ อ่ะลงแล้ว โอเค เรียบร้อยสำหรับงานนี้ก็นะ ท่อแตกตรงหน้าบ้านเนาะ แล้วเราก็ ยิงจนหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ลงได้แล้ว นะครับอย่างที่เห็นมาดูถ่าย นะครับนี่ตอนนี้ลงหมดเลยนะครับ นะ หมดบ้านแล้วนะครับผม บ้านก็ ต้องบอกว่า35 ปีเกือบ40 ปี นะครับ นะ วันนี้เราอยู่ที่ประชาชื่นนะครับ โอเค ระยะทางประมาณ 4-5 เมตร นะครับก็เรียบร้อยสำหรับงานนี้อย่าลืมครับ ทุกปัญหามีทางออก โทรมาปรึกษากันก่อน 086 345 3568 แก้ท่อตันช่างเอ๋ยินดีให้บริการเหนื่อยครับ